สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์ธีรวัตรสันติวัฒน์จาก GETUP Marketing รับทำการตลาดออนไลน์โตได้ทุกธุรกิจครับผม www.getup.in.th ครับ จะจ้างเราทำการตลาดให้หรือถ้าใครอยากจะมาเรียนคอร์สการตลาดออนไลน์กับเราแบบตัวต่อตัวก็ได้เหมือนกันนะครับผม จะมาเรียนที่ออฟฟิศเราหรือให้เราไปสอนที่ออฟฟิศที่บ้านของลูกค้าก็ได้ครับผม ในคลิปนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าเวลาเรายิงแอดออกไปแล้ว สมมุติเราเลือก ทั่วประเทศหรือกรุงเทพและปริมณฑลหลายๆสถานที่หลายๆจังหวัดเนี่ย จังหวัดไหนผู้คนในจังหวัดไหนเขามีการตอบสนองมีการดูโฆษณาของเราเยอะที่สุด ได้ผลดีที่สุดทำยังไงดูยังไง เราจะมาดูกันในคลิปนี้ครับ เรามาดูกันนะครับว่ายิงแอด Facebook ออกไปหลายๆพื้นที่หลายๆ location แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเขามีการตอบสนองยังไงบ้างที่ไหนดีที่สุดนะครับมาเริ่มเลยนะครับ ให้เรามาตรงไหนก่อนพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมอย่าลืมมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นตลอดอายุการใช้งานนะครับบางคนจะเผลอเลือกเป็นวันนี้หรือเดือนนี้ข้อมูลมันจะมาไม่หมด ให้เลือกเป็นอันนี้ไว้นะครับ ตลอดอายุการใช้งานนะครับผม คราวนี้ก็มาตรงจุดตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนน่ะมันจะอยู่แถบนี้เต็มเลย แต่ตอนนี้มันอัปเดตเลยมาเหลือแค่ตรงนี้นะครับผมมาที่ข้อมูลแยกย่อย นะครับ โดยการนำส่งนะครับผม แล้วก็มาดูที่ตรงนี้เลยภูมิภาคครับ คลิกปุ๊บเข้าไป มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างแอดตัวเนี้ยของผมยิงไปปริมณฑลนะครับผม ขายดีด้วยการตลาดออนไลน์ยิงไปที่ปริมณฑลแล้วก็ แต่ละจังหวัดเขาตอบสนองยังไงเราก็มาดูกันนนทบุรีนะครับ มีการเข้าถึงที่ 352 คน มีคนดู 19 คนนะครับผม ต้นทุนต่อผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครเคยเรียนไปแล้วก็จะรู้ว่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับผม เนี่ยเราดูได้ครับผมทีนี้เอ๊ะอันไหนมันดีที่สุด โหชลบุรีนะครับผมมีมากกว่าเขาคือต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยที่31เอ้ยไม่ใช่มีผลลัพธ์อยู่ที่31 ครั้งนะครับผม เราลองลงมาดูได้ทุกตัวเลยนะครับ ลงมาดูเรื่อยๆนะครับผมอย่างอันนี้ผมยิงแอดแบบคลิปเห็นไหมครับ ยิงไปที่ปริมณฑลนะครับผม จังหวัดไหนดีที่สุดเราก็มาดูตัวเลขดูช่องผลลัพธ์เนี่ยครับอันเนี้ยสมุทรสาคร 400 นะครับชลบุรีเหมือนเดิมเลยดีที่สุดนะครับ 985 นะครับ ต้นทุนต่อผลลัพธ์ 11 สตางค์นะครับผม การเข้าถึง 744 คน Impression จำนวนครั้งที่โฆษณาแสดงออกมา 1,411 ครั้งนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยจังหวัดชลบุรีเนี่ย เป็นจังหวัดที่ ผู้คนในจังหวัดนี้ตอบสนองต่อโฆษณาของเราได้ดีนะครับ ชอบโฆษณาของเรา ถ้าสมมุติว่างบเรามีจำกัดหรือมีนิดเดียวเราก็ยิงไปที่ชลบุรีนะครับผม ดูได้ทุกตัวเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีดูอย่างอื่นได้อีกด้วยนะ เช่น จะดูอายุก็ได้นะครับผม ว่าอายุเท่าไหร่ที่เขาตอบสนองต่อโฆษณาเรานะครับ อายุไหนดีสุดนะครับผม ก็สามารถดูได้แบบนี้เลยนะครับ อย่าลืมดูพวกแบบจำนวนเงินที่ใช้จ่ายไปด้วยนะครับ ว่ามันใน 500 บาท อย่างแอดตัวเนี้ยผมยิงไป 500 บาท มันเฉลี่ยไปที่อายุเท่าไหร่มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ใช้ไปที่ 25-34 มากที่สุดนะครับ ผมใช้ไป 219 บาทนะครับ ทวนให้อีกทีนึงนะครับ อยากรู้จังว่าโฆษณาที่ยิงไปในหลายๆ location นะครับ ที่ไหนเขาตอบสนองดีที่สุด คนที่ไหนชอบโฆษณาเรามากที่สุด จังหวัดไหนดีสุด มันก็ความหมายเดียวกันเนาะนะครับมาที่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลแยกย่อยโดยการนำส่งนะครับ ผมมาที่ ภูมิภาคครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับ ผมจะขึ้นเป็นจังหวัดมาให้เราเลยนะครับ ดูเสร็จแล้วอยากกลับเหมือนเดิมทำไงมาตรงนี้นะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลแยกย่อยโดยการนำส่งแล้วก็เลือกอันบนสุดว่าไม่มีนะครับ มันก็จะกลับไปค่าเดิมนะครับผม ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ